บอก FC ว่าผมยอมแล้ว <laughs> บอกไว้ดิเอาหนึ่งสองสาม
ยอมแล้วค่ะ
ยอมแล้วเอาเลย
วันนี้มาเปิดกล่อง
เอาดังดิ เอา ใครส่งอะไรมาให้กินเนี่ย
มาม่าเผ็ดเหรอ
เดี๋ยว
เจ็บ
วันนี้สิริโชค เปิดดูดิใครส่งอะไรมาให้กินเนี่ย เดี๋ยวสวัสดีครับวันเร็ว
สวัสดีค่ะ
ใครเนี่ยสวัสดีครับเนี่ยใคร
โอ้ยเจ็บหัว
เอาเปิดเนี่ยพอดี FC ส่งของมาให้ใช่ไหม เดี๋ยวจะมาแจกนะครับว่าเป็นอะไรข้างใน เฮ้ยผิดด้านหรือเปล่า
ถูกแล้ว
ใช้คัตเตอร์ผิดด้านหรือเปล่า ถูก ไม่ถูกเลย เนี่ยเราตัดนี้ก่อนเนี่ย ผิดด้านเนี่ย
เจ็บหัวนะ
เอาจับไว้นะ
ปาก
เอามาลุ้นพร้อมกัน เฮ้ยคืออะไร อ้าวมาม่าเผ็ดไหน
มาม่าเผ็ด
หยิบขึ้นมาหน่อยมีกี่กล่องทั้งหมดกี่กล่อง ฮะ กี่กล่องทั้งหมดเนี่ย นับไหม
8 กล่อง
8 กล่องเราจะไปเผ็ดนรกแตกด้วยกัน ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เอาไปเดี๋ยวไป จะพาไปต้มกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่ทุกคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channel ให้หน่อย channel เอานะครับวันนี้จัดเมนูตามคำขอพี่น้อง FC เป็นอะไรเนี่ยสิริโชค มาม่าเผ็ดอะไร
ก็เปปเปอร์
ก็เปปเปอร์เหรอใช่เหรอ
ก็มาม่ามาเลเซียแหละ
มาม่าเผ็ดมาเลเซีย ตามคำขอ FC ขอมา วันนี้
ใครขอก็ไม่รู้
กี่อัน
6 อัน
เอา6 อันพอวันนี้เอา ก็มีนี่พี่น้องเด้อนี่แหละเดี๋ยวตัวนี้เครื่องปรุง
ดูแลดู
6 อันบ่เนี่ย เดี๋ยวบ่เนี่ยซึบ สิริโชคเดี๋ยวแกะช่วยกันนะ เดี๋ยว
เป็ดจวดจ้า
อ่ะ เดี๋ยวพี่เทนี่ก่อน นี่หนึ่ง เอาลงไว้ก่อน เอาให้หมดนะ <laughs> สอง <laughs>
เหมือนสมองคนเลย
หมดไหมหมดไหม
เหมือนสมองคนที่มันเป็นสีดำๆเลย
สาม
โอ้โห บูม
น้องเอ้ยนี่โอ้โห
เผ็ดตาย
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
เผ็ดตายเผ็ดตาย
นี่
ใครแพ้ก็โดดลงน้ำดิ ใครแพ้ก็โดดลงน้ำดิ
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ ครั้งที่แล้วอายังไม่ได้โดดเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่แล้ว สองอัน ตั้งโชว์เพิ่นก่อนเอาแกะเลย
ว้าว แกไหนอะ
แกะใส่เลยเนี่ยกัดเลยเนี่ย
โอ้โหเผ็ดตาย
ไม่เผ็ดเนี่ย
นี่
นี่
หาที่แกะก่อน
เอาแบบเผ็ดๆเลยนะ
นี่ไง มีที่แกะอาไม่แกะ
เอาเลย แบบเผ็ดที่สุดในโลกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห แค่กิน
เผ็ดนรกแตก
กับแห้งเลยพี่น้องเลย
เผ็ดนรกแตกวันนี้ไม่มีไก่
อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะ
2
สองหรือสาม
3
สามแล้วเนาะ
ใช่
ที่เรากินออกช่อง YouTube เราเนี่ย อ้าว กี่อันแล้ว แล้วกี่อันมาเดี๋ยวแกช่วย
2 เหลือ2เผ็ดตายเผ็ดนรกแตก
ใครแพ้โดดน้ำเลย
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานด้วย ถ้าไม่เอาลงอันนี้แน่
เอามาดิพี่ มากินมาม่านะครับเด้อ เอาทีโชค มา มีไข่ด้วยนะครับวันนี้มีไข่ด้วยใช่ไหม ยืมสอมได้ด้วย เบ้าไทยเบ้าลาวใส่กันเนอะขออนุญาตทรงนะครับพี่น้องขออนุญาตทรงก่อนโอ้โห กินไหม
นิ้ว
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยจัดให้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยเผ็ดบ่หมดอย่าว่ากันเด้อเนี่ย สีโชคหมดไหม ตอบให้ชื่นใจหน่อยโอ้โห
ไม่หมดหรอก
เอาไม่ต้องพูดมาก
แค่เอาผักจุ่มกับอันนี้มันก็เผ็ดอยู่แล้ว
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเอาจัดเลย
ขอดมนมก่อน
กินนมก่อนใช่ไหม มีอะไรมาแก้เผ็ดด้วยเนี่ยนี่ ขนมด้วยเอาไว้ทีหลังไหมหรือว่าจะเอาเลย เอาจัดเลย มาดูครับว่าสิทธิโชคจะไหวไหม
เหลือชาติจะไม่ไหว
จัดเลยต่อให้ก่อนเลย
คลุกให้เข้ากันแล้วก็ดึง
เป็นไง โอ้โห โอ้
อย่างแรกเลยพัก
คำแรกยังไม่มาโอ้โหตัวนี้ไหม โชคจัดการเลย เอาคำใหญ่เลย มาใครคำใหญ่กันเนี่ย เอาคำใหญ่ ไม่ทันแล้วไปก่อนนะ อ๋อ มีไข่นะ เอาไข่น้ำ เผ็ดไหม <laughs> ไม่เผ็ด พี่โชคเรียนอยู่ไหนนะตอนนี้ อนุบาลร้อยเอ็ดเหรอ
อืม
<laughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้ว นะ แก้เผ็ด <laughs>
หมึกบอก
ปลาหมึก หมึกช็อต <laughs>
เผ็ดยิ่งกว่าเดิมเลยนี่
ใช่ไหม พี่น้องเอ้ยจัดให้ได้พี่น้องเด้อ สุดยอดไหม โอ้
เผ็ดน้ำตาแตก
เอ้ายอมแพ้เหรอ
ยัง
เอ้ายอมแพ้แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ยขออนุญาตพี่น้อง มาแล้ว น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย โอ้ย
กินหมึกก่อนเลย
เอ้าสรุปมากินมาม่าหรือมากินอะไรเนี่ย
กินนะ เอา
สงสัยยอมแพ้แล้วมั้งเนี่ย
ยัง แพ้เดี๋ยวโดดให้ดูเลย
เห็นไหม ก็จะแพ้ได้ไงไม่ยอมกินเลย โอ้เผ็ด เผ็ดอีหลีพี่น้อง เผ็ดอีหลีเผ็ดอีหลี แบ่งครึ่งเลย เนี่ย มาวัดกันเลยเดี๋ยว เนี่ยนะ อ่ะ
อาจจะมีกี่ฟองอะ
สอง ของที่โชคหมดเลย
ไม่เอา
อ่ะ โอ้ เติมน้ำก่อน โอ้เผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ดเผ็ด วนไปแล้ว โอ้ มาม่าไม่ไปไหนเลย ไหวไหม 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 ยอมแพ้แล้วไหม
ยัง โอ้ย เอา
เอาดิ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ขึ้นหูเลย โอ้
โอ้ เผ็ดพี่น้องเผ็ด
น้ำโค้กหกใส่
ไหวไหมเนี่ย ยอมแพ้แล้ว
ยัง
ให้เวลาอีก2 นาทีเอา นับ1 ถึง 5ปิดคลิปเลยไม่ไหวแล้ว พี่โชคยอมแพ้ไปแล้ว EP นี้ผมชนะนะพี่น้องเอ้ยผมชนะ EP นี้สีโชคแพ้ผม ยอมยัง ยอมแล้ว
อ่ะต้องลงกับหนู
นะเนี่ย
ตอนที่แล้วยังไม่ลงเลย
เนื้อไม่รู้เนี่ย เอา บอก FC ว่าผมยอมแล้ว บอกไว้ดิเอา1 2 3
ยอมแล้วค่ะ
ยอมแล้ว ชนะนะ โอ้แต่เผ็ดเผ็ดจริงเนาะ รอบนี้อากาศมันร้อนใช่ไหม เอาอีกคำสุดท้ายเอาขออีกคำสุดท้ายให้ FC สรุป EP นี้ผมชนะนะครับ สีโชคยอมแพ้ ขออีกคำหนึ่งคำเดียว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เอางี้กลัวแล้วจ้าเอา1 2 3
กลัวแล้วจ้า
เอานะครับ
โอ้เผ็ด
เผ็ดพี่น้องสำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไปสำนีก่อนขอบคุณ พี่น้อง ที่ให้เกียรติเข้ารับชมเนาะ เอาผมกับเพชรด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กลัวแล้วจ้า